อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติร่วมด้วยช่วยกันดูแลตนเอง
งดการสังสรรค์งดการเคลื่อนย้ายกลับภูมิลำเนา
เพื่อลดการแพร่ระบาดของเชื้อโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ครับ คุณผู้ชมครับในช่วงการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับเรามาร่วมกันอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติกันนะครับอยู่บ้านครับเป็นเรื่องที่ดีที่สุดในสถานการณ์ตอนนี้นะครับมีเวลาได้ทำอะไรหลายอย่างที่เราไม่มีโอกาสได้ทำนะครับ
อย่างตัวผมเองนี่อยู่บ้านก็สิ่งที่ทำร่วมกันกับลูกๆและภรรยาคืออ่านหนังสือด้วยกันครับเป็นประโยชน์ด้วยแล้วก็สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวอีกอย่างด้วยนะครับ
ถ้าอยู่บ้านนานๆนะคะซีแนะนำให้ทุกคนออกกำลังกายค่ะโดยการเปิดคลิปตาม YouTube ก็ได้ค่ะแล้วก็เต้นตามง่ายๆเลยค่ะ
อยากให้ใช้เวลานี้ในการอยู่กับครอบครัวเยอะๆ เนื่องจากตอนที่เราต้องออกไปทำงานเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้พบปะกับครอบครัวนะคะ แล้วก็เรายังสามารถทำการเรียนออนไลน์ค้นหาความรู้เพิ่มเติมได้ ยังไงสู้ๆนะคะทุกคน
ผมอยู่บ้านผมก็ปลูกผักกินเองเป็นเป็นกิจกรรมภายในครอบครัวด้วยดูแลกันดูแลคนข้างเคียงครับอย่าให้ไปสุ่มเสี่ยงกับเชื้อไวรัสนี้นะครับผมนะขอให้ทุกคนปลอดภัยฝ่าวิกฤตนี้ไปให้ได้พร้อมๆกันนะครับผม
หากว่าวันนี้คนไทยทุกคนร่วมมือกันเราจะฝ่าฟันและกอบกู้วิกฤตโควิด สิบเก้า ครั้งนี้ไปได้อย่างแน่นอนครับ
ครับก็อย่างที่เห็นนะครับวิกฤตในครั้งนี้ครับมันไม่ใช่แค่เรื่องของเราคนเดียวเป็นเรื่องของส่วนรวมนะครับที่เราจะต้องร่วมมือช่วยกันครับและเราจะผ่านมันไปด้วยกันครับ